สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันเนี่ยนะครับ มื้อนี้กะ <coughs> ผมก็จะมาแบบดักลอบครับ นี่ครับ ลอบมีสามอันครับพี่น้อง แล้วก็จะมาใส่เบ็ดนำครับ ใส่เบ็ดแล้วก็จะเบ็ด 10 คันพี่น้อง เขาบอกว่าปลาตัวนี้มันหลายนะครับ ผมก็เลยสิลองมาลองเบิ่ง แล้วก็สิไป สุดท้ายคือสิไปดักตะข่าย กางตะข่ายเนาะ อยู่ทางพู้นครับผม เดี๋ยวเฮาเอา ผมมีครับนี่ นี่ครับ เหยื่อหมู ใส่ไปกับลอบเลยครับ เดี๋ยวติดตามครับผม นี่ครับพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยครับผม เหยื่อหมูอยู่ข้างในครับ สามอันครับ ผมจะดักใกล้กันครับพี่น้อง หนึ่ง สอง แล้วก็สาม ฝั่งพู้นครับ โอ้ ลำบากแฮงพี่น้อง ว้าย นี่ครับ นี่ครับ วางลงไป นี่อันที่สองครับพี่น้อง จึ๊บลงไป ทำเลดีครับ อันที่สามครับผม โอ้ย เดินยากพี่น้อง อึ๊บ ก่อนที่ผมจะมาดักนะครับ ผมก็ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับ ทางสั่น โอ้ย ยากพี่น้อง มาผู้เดียว โอ้ วางผิดอีก มันสิเข้าได้บ่ล่ะ ปลาเอาตูดไปทางพุ้น นี่ครับผม วางลงไป หาไม้เสียบไว้นำพี่น้อง ใส่เบ็ดพี่น้อง หลกพี่น้องเอ้ย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ผมใส่แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาลุ้นกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องมาเจอกันยามเช้าครับผม มื้อนี้ก็สิมายามเบ็ดครับ เมื่อกี้ไปเบิ่งแล้วครับพี่น้อง4คันบ่ติดเลยเดี๋ยวมาเบิ่งอีก6คันครับ เบิ่งเสร็จเดี๋ยวไป ดูรอบแล้วก็ไปดูตะข่ายที่เฮาดักไว้นะครับผม โอเคครับไป นี่ครับพี่น้อง เบ็ดหายพี่น้อง ไปทางใดล่ะ โอ้ ไปทางไหน โอ้มันลากไปใส่น้อนี่เนาะ เว้ย ว้ายเบ็ดหายครับ ลากไปทางไหนล่ะ โอ้ เบ็ดหายพี่น้อง เบ็ดหายให้โดนลัก โอ้ยบ่เห็นซ้ำ เบ็ดหาย ไปดูกัน โอ้นี่บ่โดนครับพี่น้อง บ่มีอันนี้ โอ้ นี่บ่แม่น โอ้ นี่ก็บ่โดน ซักไว้ก่อน โอ้ย เงียบแท้น้อ ป๊าด เหยื่อยังเหลือคือเก่า โอ้ย นี่ก็คือเก่าพี่น้อง โอ้ย ตาย เบิดละ พี่น้อง เนี่ย โอ้ จวดเลยครับ ปลาค่อพี่น้อง หมาน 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 ใส่ละคันเบ็ด โอ้ นี่ ป๊าด มันดึงงอเลยพี่น้อง หักเลย เดี๋ยวต้องไปเบิ่งคันแรก มันดึงหายไปไสวะ โอ้ บ่ทันตายเลยพี่น้อง เพีย หมาน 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 โอเคครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอีกพี่น้อง โอ้ พอได้อยู่ครับผม <laughs> เบ็ดเกือบหักครับพุ้นนะ หักเลยเหรอครับเนี่ย เดี๋ยวสิไปดูรอบครับ สามอัน ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ครับ คือบ่น้อ โอ้ คือเงียบแท้ โอ้ บ่มีเลยพี่น้อง โอ้ย บ่มีตั๊ว เอาปากมาไว้ทางพี้ โอ้ แย่อยู่ ปากมาอยู่พี้พี่น้อง โอ้ย มันสิเข้าจั่งใดปลา ขอลา เบิ่งแหน่ โอ้ย ผมแย่อยู่ เอาไว้คือเก่า โอ้ เบิ่งอันนี้ตั๊ว โอ้ย ตาย เอาตูดออก มาลุ้นอันนี้กันพี่น้อง โอ้ย บ่เข้าเลย บ่มีเลยพี่น้อง เอาไว้นี่ล่ะ ตามหลักแล้วเนี่ย ถิ่มไว้จัก 2 มื้อ 3 มื้อพี่น้อง ค่อยมาเบิ่ง อันที่สาม บ่มีปลาดิ้นเลยพี่น้อง โอ้ เงียบเลย เอาไว้คืน พี่น้อง ก็ตอนนี้ก็ถึงเวลามายามมองครับ ยามตาข่ายแล้วครับ นี่ครับ คู่ใจ <laughs> มันลึกครับพี่น้อง ลงบ่ได้ต้องใช้อันนี้ครับ เมื่อกี้ก็เบ็ด 10 คันได้ปลาตัวเดียวครับพี่น้อง ปลาช่อน ปลาค่อล่ะครับ บัดทีนี้ลอบก็เอาโตดเข้า มันสิไปได้จั่งใด ผมเลยงึดเจ้าของอีหลี โอ้ย เวลาเฮ็ดบ่เบิ่งดีๆ เนาะ ผมก็ได้ บ่ได้จักตัวครับ ไอ้ลอบครับ เนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นมองกันครับผม ผมดัก 3 เซน 5 ครับ เดี๋ยวผมเอามาสองหัวเนาะ เดี๋ยวไปลงเบิ่งกัน เดี๋ยวผมเอามาให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ไปครับ เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ ว่ามองสองหัวนี่สิได้อิหยังนำ มาเบิ่งกันเลยครับผม นี่ครับพี่น้อง โอ้ย มาได้จั่งใดดูปลาไหล เอ๊ะ พุ้นน่ะ งูเห่าครับพี่น้อง งูเห่าน้ำ ปลากัด โอ้ เบิ่งพี่น้อง <laughs> ได้หลายอยู่ครับ แต่ว่ามีแต่ปลากระเดิดครับ กับปลาหมอ ปลาช่อนก็มีอยู่ ตัวสองตัวนี่แหละครับ พอได้อยู่ครับพี่น้อง นี่แล้วงึดนี่ล่ะ โอ้ย มาได้จั่งใด ตายละพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง กะจั่งใดกะฝากคลิปนี้ไว้เด้อครับผม กะจั่งใดกะสมพรพ่อให้มาครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้แหน่เด้อครับพี่น้อง จั่งใดกะจะมีคลิปดีๆ เรื่อยๆ ให้ชมครับผม บ่แม่นว่ากินอย่างเดียว ผมก็หาแบบว่า หาแบบบ้านๆ ครับ เฮ็ด คือเฮ็ดตามใจในสิ่งที่เจ้าของมักนะครับ ก็คือจะไปเรื่อยๆ มีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาจั่งใดผมขอฝากให้เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ